รักภาษาไทยกับอาจารย์เปิ้ล มาถึงช่วงเวลาของรักภาษาไทยกับอาจารย์เปิ้ลนะคะ นี่เราเริ่มต้นเดือนใหม่กับเดือนที่ร้อนที่สุดของปี แล้วก็เป็นเดือนที่หลายๆคนอาจจะรู้สึกนึกถึงท้องฟ้าทะเล สายลม แสงแดด ภูเขา อาจจะไม่ค่อยมีแรงในการเรียน ไม่ค่อยมีแรงในการทำงานนะคะ เพราะว่ามันเหมือนกับเป็นเดือนของการหยุดของการท่องเที่ยวของการพบปะสังสรรค์นะคะ ก็เป็นช่วงเวลาที่เราสามารถปฏิบัติได้ แต่ต้องมาแบบ New Normal นะคะ แต่ที่เราจะพลาดไม่ได้กับการต้องมาเจอเจอกันทุกครั้งนะคะ ก็ต้องเป็นท่านอาจารย์เปิ้ลเนี่ยแหละค่ะ ที่จะมีเรื่องราวเกี่ยวกับภาษาไทยนะคะ เราจะมารักภาษาไทยไปด้วยกัน และตอนนี้ท่านอาจารย์เปิ้ลอยู่ในสายเป็นที่เรียบร้อยนะคะ สวัสดีค่ะอาจารย์เปิ้ลค่ะ
สวัสดีค่ะ
เตรียมตัวหรือยังคะอาจารย์
พร้อมมาก แต่ว่าพี่นิตาจั่วหัวถึงเดือนเมษายนว่าท้องฟ้าทะเลเนาะ
ใช่ค่ะ
ต้องจัดทริปไปทะเลแล้ว
<laughs> เพราะว่าจริงๆเหมือนหลายๆคนเขาก็จะมีการแบบว่าดูวันหยุด บางคนก็ลาเพิ่ม บางบริษัทก็คือหยุดเพิ่มให้อีกอะไรอย่างเงี้ย
วันหยุดเยอะด้วยค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าไปเที่ยวก็ได้แล้วก็ฟังเราไปด้วยเนาะ เพราะของเราทุกวันอาทิตย์ใช่ไหมคะ
อ่ะถูก
ไปฟังที่ทะเลก็ได้
ใช่ค่ะ
ได้ได้อารมณ์ไปอีกแบบนึงนะ
อยากให้ส่งมาจังเลยอะว่าแบบเหมือนใครฟังเราอยู่ริมทะเลอะไรอย่างเงี้ย ถ่ายคลิปวิดีโอสักเล็กๆมาให้ดูหน่อยได้ไหม <laughs> ว่าอารมณ์เป็นแบบไหน ฟังเสียงอาจารย์เปิ้ลริมทะเลไปด้วยนี่มันจะเป็นอารมณ์ไหนนะคะ
ใช่ค่ะ นี่ก็ฟังเสียงตัวเองตามที่ต่างๆ เวลาพี่ทิตาทำเป็น
<laughs>
YouTube ให้ใช่ไหมคะ เวลาไปไหนก็ไปเปิดฟัง
ค่ะ
ไปอยู่กับใครก็เปิดฟังให้เขาฟังด้วยเป็นพ่อแม่พี่น้องเพื่อนฝูง
อื ม
ฟังหมดทุกคนนะคะ
ค่ะ
ก็สามารถฟังได้ทุกที่ทุกเวลา
<laughs> เยี่ยมเลยนะคะ ก็เอาเป็นว่าฝากติดตามด้วยแล้วกันนะคะ สำหรับช่วงเวลาของรักภาษาไทยกับอาจารย์เปิ้ล อาจารย์คะเรามาเริ่มต้นเดือนแห่งความร้อนแล้ว เราจะเริ่มต้นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรดีคะ
นอกจากเดือนนี้จะเป็นเดือนแห่งความร้อนตามที่พี่นิตาบอกแล้วนะคะ ก็ยังเป็นเดือนที่มีความสำคัญกับคนไทยนะคะ เป็นเดือนที่มีประเพณีที่สำคัญสำหรับชาวไทยด้วยนะคะเพราะฉะนั้นในสัปดาห์แรกเนี่ยจะขอพูดถึงวันที่สำคัญเกี่ยวกับชาติไทยของเรา
ค่ะ
ก็คือวันจักรีวันที่หกเมษายนนั่นเองนะคะ
ค่ะ
ซึ่งวันนี้ทุกคนทราบดี หนึ่งเป็นวันหยุดถูกไหมคะ
อืม <chuckles> อือ
เป็นวันหยุด ราชการเนาะ แต่ว่าความสำคัญของวันนี้ว่าทำไมถึงได้กำหนดให้วันที่หกเมษายนของทุกปีเนี่ยเป็นวันจักรีนะคะ ก็เพราะว่าเป็นวันที่พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช หรือว่าพระรามาธิบดีที่หนึ่งเนี่ยค่ะ พระองค์ปราบดาภิเษกขึ้นเป็นพระมหากษัตริย์แห่งราชวงศ์จักรีนั่นเอง ก็เลยเป็นวันครบรอบของการก่อตั้งราชวงศ์จักรีของเราค่ะ
ค่ะ ซึ่งหลายๆคนก็จะรู้
เป็น ใช่เป็นวันสำคัญของชาวไทยหรือว่าชาวสยามของเรา วันที่หกเมษายนเนี่ยก็เริ่มเริ่มที่เป็นวันปราบดาภิเษกที่ก่อตั้งราชวงศ์จักรีก็คือเมื่อปีพุทธศักราช สองพั พันสามร้อยยี่สิบห้า นั่นเองนะคะ ตามประวัติศาสตร์ที่เราทราบกันดีค่ะ
ค่ะ สองพันสามร้อยยี่สิบห้า โอ้โฮ
ใช่แล้วนะคะ ก็เป็นวันสร้างกรุงอ่ะ กรุงรัตนโกสินทร์นั่นเองนะคะ
ค่ะ สองร้อย กว่าปี
ทีนี้ ใช่แล้วนะคะ ทีนี้อาจารย์เปิ้ลจะไม่ได้มาเล่าประวัติศาสตร์แต่อย่างใดนะคะ แต่ว่าจะมาเน้นที่เกี่ยวกับภาษาและวรรณคดีค่ะ ว่าในสมัยรัชกาลที่หนึ่งเนี่ยค่ะ ลักษณะของวรรณคดีเนี่ยเป็นยังไงจะได้เข้ากับภาษาภาษาไทยของเรานะคะ อันนี้เราต้องทำความเข้าใจว่าสภาพบ้านเมืองในยุคนั้นนะพี่นิตาคงนึกออกเนาะว่ามันผ่านการสู้รบอะค่ะกว่าจะกอบกู้เอกราชมาได้ใช่ไหมคะ ก็จะต้องมีการฟื้นฟูบ้านเมืองเนี่ยค่อนข้างมาก แต่ว่าพระองค์เนี่ยทรงมีพระปรีชาญาณทางด้านการปกครองด้วยนะคะ รวมถึงทางด้านการกวีด้วย นอกจากพระองค์จะทำนุบำรุงบ้านเมืองต่างๆแล้วเนี่ย ซึ่งในสมัยรัชกาลที่หนึ่งเนี่ยต้องถือว่าบูรณปฏิสังขรณ์สิ่งต่างๆมากมายเลย มีการขุดคลองให้ประชาชนสัญจรไปมาได้สะดวกอะไรต่างๆนะคะ มีการซ่อมแซมวัดอะไรต่างๆพวกนี้นะคะ เยอะมากนะ แล้วนอกจากนั้นเนี่ย นอกจากในเรื่องของการดูแลปกครองอาณาประชาราษฎร์ให้อยู่อย่างมีความสุขแล้วเนี่ยค่ะ พระองค์ก็ยังทรงดูแลในเรื่องของวรรณคดีวรรณกรรมด้วยนะคะ ก็มีการชำระวรรณคดีต่างๆมากมายเลยนะคะ
ค่ะ
พี่นิตาพอทราบไหมว่าวรรณคดีในสมัยรัชกาลที่หนึ่งเนี่ยมีเรื่องอะไรบ้างคะ
โอ้โฮ ความรู้เป็นศูนย์
พอทราบไหม
<laughs> ถ้าพูดมาอาจจะอ๋อบ้าง แต่ตอนนี้ความรู้เป็นศูนย์มากค่ะ
ค่ะ ก็เรื่องเรื่องหลักๆที่เรารู้จักกันดีก็คือเรื่องรามเกียรติ์
อ๋อค่ะ
อ่าเรื่องรามเกียรติ์นะคะ อีเหนาอะไรต่างๆเหล่านี้ แล้วก็พวกกฎหมาย อย่างเช่นกฎหมายตราสามดวงนะคะ ทีนี้เดี๋ยวจะอธิบายลงลึกไปให้ให้มองเห็นภาพมากขึ้นนะคะ ว่าลักษณะของวรรณคดีในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชหรือว่ารัชกาลที่หนึ่งเนี่ยค่ะ มันมีลักษณะที่ควรสังเกตยังไงบ้างนะคะ อย่างเช่นข้อแรกเลยเนี่ยมีทั้งร้อยแก้วแล้วก็ร้อยกรองนะสืบเนื่องมาตั้งแต่สมัยอยุธยานะคะ
ค่ะ
ลักษณะของร้อยแก้วเนี่ยก็จะเป็นลักษณะของพงศาวดารอาจจะเกี่ยวพันกับจีนมอญอิหร่าน อย่างเช่นสามก๊กอย่างเงี้ยทุกคนรู้จักดีนะคะราชาธิราชหรือว่านิทานอิหร่านราชธรรมแบบนี้ซึ่งก็จะมีอิทธิพลต่อวรรณคดีไทยนะคะ
อืม ค่ะ
แล้วก็ในสมัยนั้นเนี่ยก็จะมีการรวบรวมต้นฉบับที่สูญหายไปจากการทำสงครามอะค่ะ แล้วก็มีการชำระของเก่าตั้งแต่สมัยอยุธยาด้วย เพราะว่าพระองค์เนี่ยต้องการให้วรรณคดีเหล่านี้นะคะ ยังคงอยู่แล้วก็สืบทอดต่อไปยังรุ่นลูกรุ่นหลาน พระองค์ก็ลงทรงลงมือเองเลยนะคะ ทรงเป็นผู้นำในการกวี ทรงพระราชนิพนธ์เองด้วย แล้วก็สนับสนุนกวีอื่นๆเนี่ยให้รวบรวมชำระนะคะ รวมถึงสร้างวรรณคดีขึ้นมาใหม่ด้วยนะคะ ทีนี้เนื้อเรื่องเนี่ยก็จะมีทั้งทางโลกแล้วก็ทางธรรมนะ จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับศาสนา เพราะว่าคนไทยเรานับถือศาสนาพุทธใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นวรรณคดีที่เกี่ยวกับศาสนาเนี่ยก็จะมีเยอะเลย เพื่อที่จะสอนให้คนไทยเป็นคนดีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของพระไตรปิฎก ไตรภูมิต่างๆนะคะ หรือเกี่ยวกับกฎหมายอย่างเช่นกฎหมายตราสามดวงที่เล่าให้ฟังเมื่อกี้นี้นะคะ แล้วก็จะมีพระราชพงศาวดารต่างๆ หรือว่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับประวัติความเป็นมาของบ้านเมืองอย่างสามก๊ก ราชาธิราชนะคะ หรือเกี่ยวกับความบันเทิง เช่นรามเกียรติ์อีเหนา อย่างนี้ก็จะมีด้วยนะคะก็มีทั้งทางโลกแล้วก็ทางธรรม
อืม ค่ะ
อันนี้ก็เป็นวรรณคดีสำคัญที่เกิดขึ้นในสมัยรัชกาลที่หนึ่งนะคะทีนี้ถ้าเราลองมองแบบวัตถุประสงค์นะคะว่ายกตัวอย่างเรื่องรามเกียรติ์ละกันให้เห็นชัดนะคะว่าพระราชนิพนธ์ในพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชเนี่ยพระองค์ทรงสะท้อนให้เห็นถึงเรื่องของการปรับวรรณคดีนะคะจากวรรณคดีที่เป็นมุขปาฐะมุขปาฐะก็คือการเล่าต่อๆกันมาเนี่ยค่ะให้กลายเป็นวรรณคดีลายลักษณ์ที่สมบูรณ์เพื่อที่จะได้มีการจดบันทึกเอาไว้เพราะฉะนั้นเนี่ยวรรณคดีเรื่องรามเกียรติ์นะคะในสมัยรัชกาลที่หนึ่งเนี่ยค่ะพระองค์ก็ทรงรังสรรค์ขึ้นมานะโดยวัตถุประสงค์สำคัญนะคะหนึ่งก็คือเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระมหากษัตริย์ตามพระราชประเพณีแล้วก็เป็นความมั่นคงทางวัฒนธรรมเป็นความมั่นคงของแผ่นดินรวมถึงรวบรวมวรรณคดีอันเป็นมรดกทางวัฒนธรรมเอาไว้ไม่ให้สูญหายไปนะคะแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือเพื่อสร้างวรรณคดีสำหรับอ่านร้องรำเกษมเขาใช้คำนี้เลยนะก็คือเพื่อให้เป็นมหรสพบันเทิง
อืม ค่ะ
นะคะทีนี้พอมาถึงสมัยรัชกาลที่สองรัชกาลที่สองนี่เป็นกวีเต็มตัวเลยนะพระพุทธเลิศหล้านภาลัยนะคะ
ค่ะ
พระองค์ก็ต่อจากเสด็จพ่อเนี่ยนะก็สร้างบทรามเกียรติ์เนี่ยเป็นสำนวนใหม่ขึ้นมานะคะเพราะฉะนั้นรามเกียรติ์เนี่ยก็จะมีจะมีหลากหลายนะคะในสำนวนของรัชกาลที่หนึ่งก็มีสำนวนของรัชกาลที่สองก็มีแต่ว่าในรัชกาลที่หนึ่งเนี่ยเราเน้นที่รัชกาลที่หนึ่งนะคะพระองค์ก็ทรงมีพระราชประสงค์อย่างที่บอกก็คือให้อ่านได้ด้วยให้ร้องหรือรำได้ด้วยแต่พอเป็นรัชกาลที่สองรัชกาลที่สองจะเน้นแบบแสดงละครเราสังเกตว่าวรรณคดีในสมัยรัชกาลที่สองเนี่ยจะเล่นละครเพราะว่าบ้านเมืองสุขสงบแล้วไงคะ
ค่ะ ค่ะ
สมัยรัชกาลที่สองอะแต่รัชกาลที่หนึ่งยังแบบเพิ่งเสร็จสิ้นสงครามมาเนาะมันก็ยังแบบต้องฟื้นฟูใช่เพราะฉะนั้นจะมาร้องมารำมันก็ไม่สุดใช่ไหมคะแต่พอพอสมัยรัชกาลที่สองเนี่ยบ้านเมืองสุขสงบแล้วใช่ไหมคะคนก็แบบว่ามีความสุขและร้องรำทำเพลงนะคะเพราะฉะนั้นมันก็เลยจะมีความต่างระหว่างวรรณคดีที่เกิดขึ้นในสมัยรัชกาลที่หนึ่งกับรัชกาลที่สองนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นจุดหลักๆก็คืออยากจะให้พวกเราได้เข้าใจนะคะว่าในช่วงรัชกาลที่หนึ่งเนี่ยเราฟื้นฟูบ้านเมืองเนาะเพราะฉะนั้นวรรณคดีวรรณกรรมมันก็อาจจะไม่ได้เน้นในเรื่องร้องรำทำเพลงมากนักก็จะเน้นที่เป็นการอ่านแล้วก็วัตถุประสงค์ก็คือเพื่อกอบกู้นะคะเพื่อที่จะรักษาวรรณคดีโบราณของเราเนี่ยให้คงอยู่นั่นเองค่ะก็เลยเป็นไปตามขนบวรรณศิลป์แบบครบถ้วนสมบูรณ์และท่านเป็นนักรบไงลักษณะของนักรบก็คือจริงจังนะคะเพราะฉะนั้นทุกอย่างก็คือจะต้องมีหลักฐานเก็บไว้เพื่อที่จะสืบทอดมาถึงพวกเราเนี่ยอย่างเราเนี่ยก็คือรุ่นแบบหลังๆแล้วเราก็ได้มีโอกาสอ่านวรรณคดีวรรณกรรมที่แบบถูกต้องซึ่งถ้าไม่ได้ในสมัยของพระองค์เก็บเอาไว้เนี่ยเราก็คงไม่ได้อ่านวรรณคดีที่สมบูรณ์แบบนี้นั่นเองนะคะ
ต้องฟื้นฟู อืม ค่ะ อืม อืม ค่ะ อืม กว่าจะมาถึงวันนี้นะคะ ก็ต้องต้องเรียกว่า
<laughs>
ต้องขอบคุณบรรพบุรุษจริง ๆ อะอืม
ใช่แล้วแล้วจริงๆก็คือพอสืบทอดมาจากที่ท่านได้วางรากฐานเอาไว้ว่าท่านเป็นต้นราชวงศ์จักรีใช่ไหมคะก็มาถึงในสมัยนี้รัชกาลที่สิบแล้วค่ะ
ค่ะ
เพราะนั้นความรุ่มรวยของความละเมียดละไมของ วรรณคดีวรรณกรรมของไทยเราเนี่ยถือว่ายอดเยี่ยมมากเลยนะคะ เรามีวรรณคดีวรรณกรรมเยอะมากนะที่ทำให้อย่างลูกหลานตัวเราเองนะคะ
อืม
หรือว่าคนในยุคสมัยของเราได้ได้รู้ได้ได้เข้าใจนะคะ แล้วก็ได้เรียนเรื่องราวอันเป็นมรดกที่สูงค่ายิ่งของชาติของเรานั่นเองค่ะ
ค่ะ เราได้ภาคภูมิใจนะคะ แล้วก็แบบเหมือนได้ส่งต่ออย่างภาคภูมิใจด้วย ชาวโลกก็มาชื่นชมนะคะ สำหรับมันเหมือนเป็นการสืบสานมาตั้งแต่ยุคแรกๆจนถึงตอนนี้ ก็ถ้าแค่ราชวงศ์จักรีเนี่ยก็คือ สองร้อย กว่าปีนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
แอบภาคภูมิใจกับความเป็นไทยมากค่ะ
นี่คือความภูมิใจของคนไทยนะคะ
ค่ะ ก็อยากให้ทุกคนได้ช่วยกันอนุรักษ์สืบสาน ซึ่งจริงๆเราก็จะเห็นเด็กๆนะคะ ที่แบบว่ามีการเรียนทางด้านเฉพาะทางนี้ก็มีเหมือนกันใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ อย่าง อย่างคนที่เรียนภาษาไทยเนี่ยก็ต้องเรียนวรรณคดีควบคู่กันไป หรือแม้แต่น้องๆที่เรียนทางด้านนาฏศิลป์นะ เขาก็จะต้องแปลงจากวรรณคดีวรรณกรรมมาเป็นการแสดงอ่ะ เขาก็หยิบวรรณคดีวรรณกรรมมาสร้างสรรค์เป็นงานสร้างสรรค์ทางด้านนาฏศิลป์ก็มีเหมือนกัน
อืม จำได้ว่าสมัยประถมนี่คือเป็นพระอภัยมณีค่ะ <chuckles>
<laughs> ทุกคนต้องเรียน
ต้องได้เล่นในสัปดาห์สุนทรภู่นะคะ
ต้องแสดงละครด้วย
อืม ใช่ แล้วตอนนั้นนี่คือเรียนอยู่โรงเรียนหญิงล้วน ก็เลยได้บทพระนะคะ จากตัวที่สูงกว่าชาวบ้านเขา โตๆ ก็รู้สึกว่าก็ดี มันก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เราแบบได้เรียนรู้แล้วก็สั่งสมมาจนปัจจุบัน ให้พวกเราได้ภาคภูมิใจ แล้วก็สามารถที่จะบอกต่อหรือแม้กระทั่งเหมือนหลายๆคนที่ไปเรียนต่างประเทศ ก็เอาขนบธรรมเนียมวัฒนธรรมละครของเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ไปโชว์ให้ชาวต่างชาติได้เห็นกันด้วย
ใช่แล้วค่ะ
ดีงามมากนะคะ วันนี้ก็เป็นเรื่องราวที่อาจารย์เปิ้ลเอามาฝากกันนะคะ ให้เราย้อนกลับไปอาจจะต้องไปหยิบวรรณกรรมวรรณคดี จะแบบชมใน YouTube หรือว่าจะเปิดหนังสือมาอ่านนะคะ ให้เราย้อนไประลึกถึงแบบบทวรรณคดีดีๆของไทยบ้าง หลังจากที่เราติดซีรีส์เกาหลีมานานนะคะ <laughs>
<laughs> ค่ะ อาจารย์เปิ้ลอยากจะฝากประชาสัมพันธ์การเปิดรับสมัครนักศึกษาใหม่นะคะ ของคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏธนบุรีค่ะ ตอนนี้เปิดรับสมัครน้องๆอยู่เลยนะคะ แล้วก็ขอบอกว่าการมาสมัครของเรานั้นเนี่ยไม่ต้องสอบด้วยนะ แค่สัมภาษณ์อย่างเดียวก็สามารถที่จะมาเข้าเรียนได้นะคะ
ค่ะ
แล้วก็ค่าเรียนเนาะ ค่าเทอมเนี่ยก็ไม่แพงนะคะ แถมมหาวิทยาลัยของเราเนี่ยอยู่ใจกลาง ใจกลางเมืองเลยนะ อยู่แถวๆสี่แยกบ้านแขกค่ะ เพราะฉะนั้นเดินทางสะดวก น้องๆที่อยู่ในละแวกกรุงเทพและปริมณฑลก็สามารถมาสมัครได้นะคะ หรือน้องๆที่อยู่ต่างจังหวัดนะ อยากที่จะมาเปิดโอกาสทางการศึกษาที่กรุงเทพก็อยากให้มหาวิทยาลัยราชภัฏธนบุรีเป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะคะ ทีนี้สาขาวิชาต่างๆค่ะของที่คณะของอาจารย์เปิ้ลนะคะ จะแบ่งเป็นทางภาคมนุษยศาสตร์ ก็จะมีสาขาวิชาภาษาไทยที่อาจารย์เปิ้ลทำงานอยู่นะคะ มีสาขาวิชาภาษาอังกฤษธุรกิจค่ะ มีทั้งแบบสำหรับนักศึกษาไทยแล้วก็นักศึกษาต่างชาติด้วยนะคะ แล้วก็จะมีภาษาจีนเพื่อการสื่อสารนะคะ มีนาฏศิลป์และการแสดงอันนี้เป็นวุฒิครูนะคะ
ค่ะ
แล้วก็มีทางด้านศิลปกรรมนะคะ ก็จะมี การออกแบบนิเทศศิลป์และออกแบบดิจิตอลนะคะ แล้วก็จะมีตอนนี้สาขาใหม่เลยเพิ่งกำลังจะเปิดนะคะ ก็คือสาขา street art ค่ะ ถ้าน้องๆคนไหนชอบวาดรูปลงชุมชนนะ
อืม
เราจะไปสร้างสรรค์งานศิลปะกันที่ชุมชนนะคะ ไปวาดกำแพงนะคะ ไปวาดระเบียงหรืออะไรต่างๆ เพื่อให้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวของชุมชนนะ ก็สามารถมาเข้าเรียนในสาขานี้ได้นะคะ ส่วนทางด้านสังคมศาสตร์ค่ะ ก็จะมีสาขารัฐประศาสนศาสตร์นะคะ เกี่ยวกับการเมืองการปกครองนะคะ นิติศาสตร์สำหรับนักนักกฎหมายค่ะ แล้วก็มีการจัดการชุมชนด้วยนะคะ น้องๆคนไหนสนใจติดต่อได้เลยที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท บี อาร์ ยู ดอท เอ ซี ดอท ที เอช หรือเข้า Facebook ฮูโซคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏธนบุรีได้ตลอดเวลาเลยค่ะ
น่าสนใจมากนะคะ ห้ามพลาดนะคะ
ค่ะ
วันนี้ต้องขอบคุณอาจารย์เปิ้ลมากๆเลยนะคะ
ค่ะ ยินดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
รักภาษาไทยกับอาจารย์เปิ้ล ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์รสริน ดิษฐบรรจง สาขาวิชาภาษาไทย คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏธนบุรี